بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الحمد لله พี่น้องที่มีเกียรติที่เคารพรักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันศุกร์ ที่อยากจะให้เราได้กล่าว อัลฮัมดุลิลละห์มากๆนอกเหนือจากการกล่าวอัลฮัมดุลิลละห์เพื่อการขอบคุณ แสดงความรู้สึกดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่ให้เรานั้นมีชีวิตอยู่เพื่ออะไร เพื่อการเคารพภักดีกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันนี้การที่เราได้มามัสยิด แสดงว่าเราได้ทำหน้าที่การเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์ทำในสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้ ละเว้นในสิ่งที่อัลลอฮ์ห้ามละเว้นหมายถึงว่าไม่นอนเฉยๆไม่ทำนั้นทำนี้ปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์ก็คือการมามัสยิด นี่คือสิ่งที่เราต้องกล่าวอัลฮัมดุลิลละห์นอกเหนือจากนั้น เวลาที่เรามีอยู่เนี่ย เราต้องตั้งใจมุ่งมั่นเพื่อทำความดีกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มาก เพราะอะไรเพราะวันที่เราเสียชีวิต วันที่เรากลับไปหาอัลลอฮ์เราจะได้รู้สึกพร้อม ว่าเราทำเต็มที่แล้วทำมาพอแล้ว แล้ววันนี้อยากจะให้เราได้ทบทวน ว่าชีวิตทั้งหมดของเรานะ อยู่ในการยำเกรงกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือ เราเกรง หรือเป็นทาสหรือเป็นคนที่ว่าถูกชัยฏอนหล่อลวงในชีวิตของเรา เป็นเรื่องที่ยากมากเดี๋ยวอยากจะบอกกับพี่น้องว่าวันนี้ระหว่างเรากับพี่กับน้องกับญาติกับเพื่อนฝูงกับคนในหมู่บ้านตำบลหรือกับคนทุกคนเนี่ย เราไม่พอใจเราบาดหมาง เรารู้สึกเป็นศัตรู ขอให้บอกกับตัวเราเองว่าเพียงแค่เราเป็นศัตรูกับชัยฏอนก็ไม่มีเวลาจะไปเป็นศัตรูกับใครเลย เพราะมันเป็นเรื่องหนักมากเพียงแค่เราไม่ได้ทบทวน ว่าบทบาทของศัตรูแท้ๆจริงของเราคือชัยฏอน เราแทบจะไม่รอด เราเอาตัวไม่รอดในแต่ละวัน ยกตัวอย่างเช่นที่เข้ามายังเข้ามา เราอ่านดุอาอัลลอฮุมมัฟตะฮลีอับวารอห์มะติกกล่าวเท้าความมา แทนที่จะเราจะ กล่าวรำลึกถึงอัลลอฮ์ มายังตะฮิยะตุลมัสยิด กล่าวรำลึก อ่านอัลกุรอานอยู่ในบรรยากาศที่ดีเราก็เซ็ตชัยฏอนไปเลย พอเรานั่งเฉยๆที่หลับมั่ง ที่เฮานอนมั่งพอเข้าสู่เราทุกที่ ที่หลับทุกที่ ฟังคุตบะห์ไปสักพักหลับแล้ว คิดเพื่อนมั่งชวนเพื่อนคุยมั่ง นี่คือภารกิจของชัยฏอนเพราะชัยฏอน ขอกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าขอทำหน้าที่อย่าลงโทษเขาก่อนจนถึงวันกิยามะฮ์ขอทำหน้าที่ชวนลูกหลานของอาดัมทุกคนนี่ไปนรกพร้อมกับชัยฏอนก่อน นั่นคือชัยฏอนได้สิทธิ์ ฉะนั้นวันนี้เราวันย้อนเพื่อน ให้เพื่อนวิบแรงก็ไม่ดีปฏิบัติก็ไม่ดี พอเพื่อนแรงไรขึ้น ที่ตบเพื่อนที่ทำร้ายเพื่อนที่โกรธเพื่อน ไม่พอใจเพื่อน นี่คือชัยฏอนที่มีทั้งชัยฏอนที่ว่าเป็นยินและชัยฏอนที่เป็นมนุษย์ วันนี้ถ้าใครทำตัวไม่ดีมันก็คือชัยฏอนในคราบของมนุษย์ และชัยฏอนของยินที่เราแลไม่เห็นจะมีสามจำพวกด้วยกัน หนึ่ง ชัยฏอนที่มันแปลงร่างได้ที่เราเห็นบางคนบอกว่าเป็นผีแปลงร่างแต่บางคนเห็นจริงคล้ายๆแปลงร่างเป็น คนที่ตายไปแล้วหรือแปลงร่างเป็นอะไรที่เป็น อะไรที่น่ากลัว ที่เขาเอาไปแสดงละครภาพยนตร์อะไรต่างๆอาจจะเป็นเรื่องความเชื่อที่เขาเห็น ในการแปลงร่าง ของจิน หรือชัยฏอนที่ไม่ดี นี่คือประการแรกประการที่สอง เขาเรียกว่าสัตว์เลื้อยคลานสัตว์ใหญ่ๆเราเห็นงูใหญ่ๆต้องเข้าใจว่านั่นคือชัยฏอนคนที่เป็นต่างศาสนิกนี่เขาจะถือ มีวิธีการทำ เขาเรียกว่าหัวเพื่อไม่ให้ชัยฏอนยินนะ ประเภทที่สองเนี่ย มันมาทำลายเรามันมาสิงให้เราหรือมามีบทบาทในชีวิตของเรา ฉะนั้นเราเองก็ต้องมีวิธีการเช่นเดียวกันอิสลามได้บอกวิธีการไว้ชัดเจนเหมือนกันฉะนั้นขอให้เราได้ปฏิบัติให้ถูกวันนี้คงไม่ลงรายละเอียดวิธีปฏิบัติตัวกับชัยฏอนแต่เอาเป็นภาพกว้าง แล้วอย่างที่หนึ่งที่สองอย่างที่สาม อย่างที่หนึ่งก็คือการแปลงร่าง สองสัตว์เลื้อยคลาน ที่มันเป็นใหญ่ๆสาม เป็นสิ่งที่ว่ามาพร้อมกับ พายุหรือก็เรียกการพัดพา ในรูปของอากาศ บางที่มาในลักษณะแบบ ทำให้เรารู้สึก เป็นลมได้สลบได้ มาในลักษณะของ อะไรที่มันเป็นดำๆลอยมาแบบในอากาศนี่คือสามลักษณะที่มัน ยินจะมาในรูปที่เราสามารถมองเห็นได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เรา ที่อยู่ตัวเราแล้วก็มีบทบาทมากันเรามองไม่เห็น แม้กระทั่ง ในสุเราะห์อันนาสได้พูดถึง การกระซิบกระซาบ ผมไม่ใช่มาทำหน้าที่คุตบะห์เลยมาตัฟซีร สุเราะห์อันนาสให้พี่น้องได้เข้าใจและก็ฟังแต่พยายามนำใจความของสุเราะห์อันนาสเป็นบทเรียน ในการจะดำเนินชีวิตวางตัวให้ถูกว่านี่คือศัตรู อันร้ายแรงที่เราเอาตัวไม่รอด และเราไม่มีเวลาจะไปหาศัตรูอื่นเลยเราแค่เอานากับชัยฏอนและก็เป็นศัตรูกับชัยฏอนรู้และก็วางตั้งให้ถูกนี่ก็นักเลยในชีวิตของเรา ขอให้เราได้รู้ว่า ชัยฏอนที่กระซิบกระซาบ ที่เป็นสิ่งเลวร้ายชั่วร้ายและก็หลอกล่อเรา ชัยฏอนที่ร้ายมาก ก็คือมนุษย์และก็ยินและที่มาไปว่านั้นชัยฏอนมันจะอยู่ในเส้นเลือดลองแลเส้นเลือดของเรามีกี่เส้น มันจะไล่เวียนไปตามระบบเลือดของรายการตามเส้นเลือดที่มีอยู่ทั้งหมดเลย เห็นไหมมันจะรู้สึกเลยอยู่ไม่เหน่ง อยู่ปนูมั่งปนีมั่งบางทีกิดเพื่อนมั่ง อยู่ไม่เหน่งพอถ้าอยู่เหน่งหาลับ แต่วิธีการแก้ง่ายๆกล่าวในใจก็ได้ซุบฮานัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์อัลลอฮุอักบัร ชัยฏอนจะวิ่งทันที นี่คือมันอยู่ในเส้นเลือดของเรา ให้รับรู้ว่าไม่ใช่มันอยู่ตรงไหนบางคนบอกโอ้พี่มันอยู่ในป่าอยู่นั้นคือมันอาจจะอยู่ในลักษณะของสามประเภทเดียวแต่สิ่งที่มันใกล้กับเราคืออยู่ในตัวของเราที่มาไปว่านั้นชัยฏอนนี่มันอาปากอยู่ในหัวใจของเรา มันอาอยู่อาปากเลยมันใหญ่มากชัยฏอน ทำเพื่อให้ชัยฏอนให้มันอาปากถ้าเราไม่คิดถึงอัลลอฮ์ไม่รำลึกถึงอัลลอฮ์มันก็จะงับหัวใจของเราเซ็ตชัยฏอนเลย และถ้าเรากล่าวซุบฮานัลลอฮ์กล่าวซิกรุลลอฮ์คำหนึ่งคำใดก็แล้วแต่ชัยฏอนมันจะตัวลีบตัวลีบไปเรื่อยๆเหมือนเราบีบชัยฏอนให้ไม่ให้มีบทบาทแล้วก็ให้มันอยู่ใต้อานัตของเรา ใต้การควบคุมของเราแต่ถ้าเราไม่กล่าวเลยชัยฏอนก็จะควบคุมหัวใจเรากลืนหัวใจเรา กลืนชีวิตของเราที่มายังตั้งที่กับคิดขา ที่ทำความดีสักคิดก็โอ้ย มันจะกระซิบกระซาบอัลลอฮ์ไม่ปรือและมายัง เดี๋ยวปล่อยมายังห้าคนวักนึงซูโบเดี๋ยวก่อนสักเดียวเลยเย็นว่างนี้โอ้นอนบาย สักเดียวคนต้องอาบน้ำก็ปลุกมาโรงเรียนแหละก็ไม่ได้มายังซูโบไปทำงานไม่ได้มายัง วันเที่ยงกินข้าวตัวเดียวปล่อยมายังพอเลยแหละที่ต้องไปทำงานล่ะไม่ได้มายัง วันเย็นไม่ปรือในงานมันติดพันอยู่เลย ลบจากโรงเรียนไม่ปรือ เดี๋ยวก่อนตั้งเป้าไปเล่นสักเดียวหาคน อยู่บ้านคุณทำงานก็ งานมันยุ่งจังหวะมันมัวเสร็จ ไม่ได้มายัง พอมากรีบลาว มันมัว ที่เสร็จได้เล่นออกกำลังกายมั่งเสร็จจากธุระนั้นธุระนี้ว่างอาบน้ำไรหาคนพอที่อิชาลาว อาบน้ำมาไรเหนื่อยก็ไม่ได้ยังพุทธสุดท้ายไม่ได้มายังไรเลย หรือได้มายังบางเวลาที่เราสู้กับชัยฏอนมายังมั่งก็ได้มั่งเป็นบางเวลาแต่ไม่ได้หมดเพราะเราแพ้กับชัยฏอน นี่คือสิ่งที่อยากให้เราได้ทบทวน ว่าวันนี้นะ เราแพ้กับชัยฏอนไปมากหน่อยแค่นี้แหละ เรามาทบทวนบางที่นี่เราคิดแล้วเคยแรงไม่ดีกับเราเราเที่ยวหนาเคยทำไม่ดีกับเราเราเที่ยวหนาเราเที่ยวขึ้นดู ย่อมทุ่ม บางที่ที่ทำวางแผนทำพนันชายเบียร์มั่งชายกำลังมั่งชายวิธีการพนันมั่งเที่ยวนาศัตรูกับมนุษย์ทั้งหมด แต่เราไม่เคยวางแผนที่จะเอานาชัยฏอนเลย ว่าการที่มันอยู่ในเส้นเลือดของเรามันกระซิบกระซาบมันปากหงาอยู่ใน พร้อมจะงับหัวใจของเราอยู่ตลอดเวลา เราที่ทำปรือ สูตรง่ายๆผมคิดว่าหลายคนยังไม่รู้ ด้วยการกล่าวรำลึกถึงอัลลอฮ์ เวลาเรามีมากล่าวรำลึกถึงอัลลอฮ์เป็นวิธีการที่ว่าอยู่ตรงนี้ก็กาได้ถ้าอ่านอัลกุรอานหรือรับสลามในห้องน้ำยังรับไม่ได้เลย อ่านก็อ่านอะไรคือไม่ได้เลย ในห้องน้ำแต่ถ้าเรากล่าวซิกรุลลอฮ์ในใจ หรืออัลกุรอานอ่านในใจที่ไม่ออกเสียงออกมารำลึกในใจยังพอทำได้ยังเป็นสิ่งที่ดีเลยเป็นวิธีการที่ง่ายมาก ยิ่งเรานอนยิ่งเราพักผ่อนยิ่งเราทำอะไรก็ซุบฮานัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์วะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัลลอฮุอักบัรซุบฮานัลลอฮ์วะบิฮัมดีซุบฮานัลลอฮิลอาซีม คำเหล่านี้ มันจะช่วยให้ชัยฏอนเนี่ยตัวลีบ แล้วก็ทำไรเราไม่ได้ แล้วที่มาไปว่านั้นนอกเหนือจากจำกัดชัยฏอนแล้ว ให้ชัยฏอนนั้นหมดหวังที่จะเชิญชวนเราไปสู่ความชั่วความไม่ดีด้วยการที่เราพยายามทำดีอยู่ตลอดเวลา ว่าวันนี้เวลาเราอยู่ในสุเราะห์เราก็ต้องฟังคุตบะห์เราต้องซิกรุลลอฮ์เราต้องคิดถึงอัลลอฮ์ หรือเราคิดที่จะทำดีหลังจากลบสุเราแล้วเนี่ย เราก็ไปนั่งกินข้าวกับภรรยากับครอบครัวกับลูก นั่งแล่งเรื่องศาสนา พูดคุยกันปันปรือมังแล้ว ซาไม่บายปันปรือมังคิดถึงอัลลอฮ์ว่าปรือมังหรือชายเล่งปันปรือก็ได้ให้เป็นบรรยากาศที่เรารู้สึกว่าเป็นธรรมชาติที่สุดให้เป็นการพูดคุยในทางที่ดีเพื่อใครเพื่อให้เกิดการรำลึกถึงอัลลอฮ์ เกิดการเรียนรู้ว่าเราต้องนาชัยฏอนให้ได้ในชีวิตประจำวันของเรา เป้าหมายของมันทำปรือก็ได้ในแต่ละวันชัยฏอนจะไม่คิดอะไรเลยนอกจากคิดว่าทำปรือให้วันนี้ เราแต่ละคน คนชื่อนั้นชื่อนี้ คนนี้ ให้ตามชัยฏอนตามอารมณ์ของตัวเองตามการปฏิบัติของตัวเอง ไม่ทำในสิ่งที่ดีๆต่างๆแล้วก็มันจะมีความสุขกับการทำหน้าที่ของมันถือว่าภารกิจสำเร็จ ซึ่งเราต้องยั่งตัวเองว่าเราไม่ใช่อยู่เพื่อภารกิจนั้นนี่คือศัตรูของเราเราต้องทำภารกิจให้ความดีให้มากเพื่ออะไรเพื่อให้ชัยฏอนนั้นไม่สามารถจะมาควบคุม มามีบทบาทมาชี้นำชีวิตของเรา แล้วก็เราจะประสบกับความสำเร็จนี่คือสิ่งที่อยากจะฝากไว้ในคุตบะห์ในวันนี้โดยเป็นเนื้อหา สรุปใจความ จาก สุเราะห์นี้นะครับและก็ทิ้งท้ายด้วยการที่พยายาม ให้เราได้เข้าใจเนื้อแท้ของ ความหมายสักนิด แล้วให้เราจะได้รู้ว่าอัลลอฮ์นั้นได้กล่าวอะไรจากเรา กุลอาอูซุบิร็อบบินนาสจงกล่าวเถิดมุฮัมมัดว่าฉันเนี่ยขอความคุ้มครองจากอัลลอฮ์ กุลอาอูซุบิร็อบบินนาสผู้เป็นเจ้าแห่งมนุษยชาติ มาลิกินนาสผู้เป็นเจ้า ผู้ทรงสิทธิ์มาลิกินนาสผู้ทรงสิทธิ์หรือพระราชาแห่งมนุษยชาติอิลาฮินนาสผู้เป็นเจ้าแห่งมนุษยชาติ อิลาฮินนาสมินชัรริลวัสวาซินคอนนาส ผู้ซึ่ง มีชัรรินที่จะครอบงำ กระซิบกระซาบ ในการหลอกล่อของเราอัลลซียุวัสวิสุฟีสุดูรินนาสผู้เท จะกระซิบกระซาบ ในหัวอกของเรา มีนันยินนะติวันนานั่นก็คือยินและกมนุษย์นั่นเองนั่นคือใจความที่ว่าให้เราได้จับใจความเวลาเราอ่านและก็เราพยายามนึกความหมาย ว่าชัยฏอนนั้น จะกระซิบกระซาบในหัวใจของเราหลักของสุเราะห์นี้จะบอกถึง ความเป็นรับความเป็นผู้เป็นเจ้าความเป็นผู้อภิบาลของเราก่อนและก็บอกถึงการกระซิบกระซาบของชัยฏอนแล้วก็บอกถึงวิธีการแก้ในรายละเอียดที่เราต้องพยายามแก้ให้ได้ ว่าชัยฏอนนั้นมันกระซิบกระซาบมาในโลก ยินและก็มนุษย์ มนุษย์นี่ไม่ต้องไปอธิบายมนุษย์ที่ไม่ดีนั่นแหละนั่นคือคราบของจินแต่ก็จินที่ไม่ดีมันจะแปลงร่างซ้ำ แบบโดยการซ้ำรูปแบบแต่ก็สิ่งที่มันอยู่ในตัวของเราอยู่ในเส้นโลหิตเส้นเลือดของเราแต่ก็มันก็อาอยู่ตลอดเวลาในหัวใจพร้อมงับ วิธีแก้ก็คือการกล่าวรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากเท่าที่มากที่สุดเนี่ยคิดว่ากล่าวแล้วร้อยหุนบางคนโอ้ยพันหุนเนานัดแล้ว พอโยนไปถึง บางเวลาก็ขึ้นวิบ บางเวลาก็ รู้สึกไม่ดีทำไม่ดีนั่นแหละแล้วเสียตนก็ครอบงำให้มันมากที่สุดตามสภาพที่เรา มีอยู่ยิ่งมากยิ่งดีและก็ประเมินตัวเราเองให้มากและก็ดำรงอยู่ ในความดีแล้วรอดพ้นเราทุกคนจะรอดพ้นจากชัยฏอนมารร้ายผู้ที่จะเป็น นำเราไปสู่นรกแล้วเราหวังว่าเราจะปลอดพ้นจากชัยฏอนและก็เราจะดำรงไว้ซึ่งความดีแล้วเราจะได้เข้าสู่สวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอาซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม